ถอนค่านายหน้าจากแอป ดรอปริชนะคะ สองหมื่นหกพันสามร้อยสี่สิบ ไปดู
เข้าบัญชีเหลือ แปดสิบเจ็ดจุดศูนย์ ก็มาเข้าแอปนะคะ เหลือมีเงิน สองหมื่นหกพันสามร้อยสี่สิบ บาท แล้วเราก็มาที่ cash นะคะ ที่ถอนจะให้โอนเข้านะคะ หลังจากนั้นเราก็ใส่ตัวเลขนะคะ สองหมื่นหกพันสามร้อยสี่สิบ ก็เดี๋ยวจะมีหักภาษีหน้าที่จ่าย แล้วก็ค่าธรรมเนียม แล้วก็ ดี อาร์ Point นะคะ ก็จะเหลือ สองหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด บาทนะคะ นี้เราก็กดถอนนะคะ หลังจากกดถอน เขาก็จะมีข้อความไปที่มือถือเรานะคะ ดีมือถืออยู่อีกเครื่องหนึ่งนะ เดี๋ยวรอก่อนเนาะ พอ โอ ที พี ส่งมาเราก็มากรอก แล้วเราก็กดถัดไปนะคะ นี่มันจะขึ้นว่าสำเร็จนะคะ หลังจากนั้นบริษัทก็จะมีสลิปให้นะคะ ว่าหักอะไรไปมั่ง เราจะเหลือ สองหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดแปดศูนย์ สตางค์ เอากลับไปที่หน้าหลักจ้า เลยนะ เข้าวันที่สองตอนตีสองสี่สิบเจ็ด ก็เลยมาถอนอีกวันหนึ่งนะ
จ้ะ เดี๋ยวเอาอีกสี่พัน อ่าค่ะ ดอกริชจ่ายให้ค่ะ